สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ รูปเหมือนหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนปี15นะครับพระผง นะพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ไข่ ปี15หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับจะสร้างน้อยกว่าเหรียญนะฮะไม่ค่อยเจอ มาพร้อมนอนกล่องนะ เอาไป500บาทนะครับ500บาท ปี15นะครับปีลึกพิธีใหญ่ปู่โต๊ะปลุกเสก500บาท เหรียญพระประหลัดบุญผมเมื่อก่อนแพงมากนะตั้งแต่ 2,000 นะพระประหลัดบุญหลวงปู่ทิมปลุกเสก ปี19นะครับปู่ทิมเสก 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาท หลวงปู่ทิมเสก 1,300 คำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงนะครับ ตรงนี้จะบอกว่าเป็น พิเศษนะพิเศษแปลกๆ ตรงที่พระเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นไขนะขึ้นเป็นไข เป็นมวลสารขึ้นเป็นเม็ดกบนะ ทั่วทั้งองค์พระนะครับแปลกมาก แล้วบอกเลยว่าไม่ค่อยเจอนะแบบนี้นะน้อยองค์จริงๆนะที่ขึ้น เม็ดไข่ขาวๆเนี่ย ขึ้นอย่างเงี้ยนะแล้วพระสวยนะครับไม่ใช่ว่า พระไม่ชัดไม่คมนะพระสวยนะครับ 1,000 บาท นะ 1,000 บาท แน่นานเจอแน่นอน ระฆังวัดอัมพวาเนื้อนวโลหะปี17หลวงพ่อเกษม นะใครไม่ทันรอบที่แล้วนะมาแล้วนะครับ17อัมพวา 1,000 บาทนะครับเนื้อนวโลหะ สวยผิวประหลอดลุง 1,000 บาท <coughs> หลวงพ่ออีนะครับผมสีหน้าหลวงพ่ออีนะ ตูต้องแบบนี้นะครับผมพ่ออี ผมสีหน้าหลวงพ่ออี เอา400 บาทนะครับ400 บาท <coughs> เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับรุ่นแรก หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน เป็นราหูอมจันทร์ข้างหลัง ยันดวง พ่อพูนวัดบ้านแพน500 บาท หลวงปู่คำพันธ์นะครับหลวงปู่คำพันธ์สวยมากนั่งผ่าน300 บาท หลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัย300 พระหลวงพ่อผาด นะวัดดงตาลทรงเสือเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อผาดวัดดงตาลทรงเสือเนื้อดิน หลวงพ่อปานฝากกุนะครับ หลวงพ่อผาดวัดดงตาลเอาไป 2,000 บาทนะครับพร้อมบัตรรับประกัน1ใบ ขุนแผนหลวงพ่อลำใหญ่นะครับ ลูกศิษย์มีลูกศิษย์ตามเก็บเล่นกันอยู่นะ ขุนแผนหลวงพ่อลำไย6รอบวัดสแกนะครับ เอา500แล้วกัน แผนเคลือบหลวงพ่อลำไย500 บาท หลวงปู่สุขวัดปากคลองปี06ออกวัดปราสาทนะครับพระผงรูปเหมือนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าออกวัดปราสาท นะครับวัดปราสาทพิมพ์ใหญ่ นะเนื้อเดียวกับ หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อเดียวกัน พิธีเดียวกันเนื้อเดียวกันนะครับ หลวงปู่ทวดจะแพงกว่านะฮะ เอาไป700 700 บาท รูปเหมือน หลวงปู่จันทร์วัดทุ่งเฟือนะครับ สายใต้นะรูปเหมือนหลวงปู่จันทร์ทุ่งเฟือ ปู่จันทร์ทุ่งเฟือ เอา800นะ800 บาท เหรียญร5นะครับเหรียญร5ปี2511ร5ปี2511หลังพระพุทธชินราชนะครับปู่ทิมปลุกเสก เอา400นะ400 บาท เหรียญพระครู สุนนะเมธากร อ่านผิดขออภัยนะครับเพราะมองไม่ค่อยเห็นวัด9ห้องนะวัด9ห้อง รัตนาราม คุ้นๆนะวัด9ห้องเนี่ย คุ้นมากนะครับวัด9ห้อง วัด9ห้อง หลวงพ่อวัด9ห้อง วัด9ห้องแล้วลืมทุนด้วย เอา600แล้วกันนะครับเลี่ยมวินเทจ เหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ องค์นี้จะเป็นบล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยมต่อโค้ดนะด้านหลังจะเป็น ขีดตารางกาแบบนี้นะจะเป็นนิยมนะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 ทูลเกล้านะครับทูลเกล้าหลวงปู่แหวน ทูลเกล้าหลวงปู่แหวน500 บาทนะครับ500 บาท เหรียญหลวงพ่อสงฆ์ ขอบสตังนะครับหลวงพ่อสงฆ์ขอบสตังวัดเจ้าฟ้า สารลอยนะครับ นะหลวงพ่อสงฆ์ขอบสตังวัดเจ้าฟ้าสารลอย500 บาท หลวงพ่อโอภาสีวัดปราสาทปี06นะครับ พ่อโอภาสีวัดปราสาทปี06หลวงพ่อโอภาสีวัดปราสาทปี06เอา400นะ400 บาท สมเด็จปืนแตกหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ หลังยันนะ700เท่านั้นตัวหนังสือโค้ง สวยๆเด้งๆ700 บาท พระรอดละโวนะครับ หลวงพ่อเดิมปลุกเสก นะพระรอดละโว2485หลวงพ่อเดิมเสก500 บาทเนื้อเขียว หลวงพ่ออีปี16หลวงปู่ทิมปลุกเสก หลวงปู่ทิมปลุกเสก 1,000 บาทนะครับปี16 1,000 บาท ชินราช หลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับ400 บาทหลังกระดาน400สามเหลี่ยมหลวงพ่อลีวัดอโศกราม500 บาท เนื้อดิน500พระรอดหลวงปู่ศรีวัดเขาทับบุญนาค ปี17 400 บาทนะครับ400 บาท พระรอดปู่ศรี เหรียญในหลวงรัชกาลที่9พระราชทานเป็นที่ระลึก เหรียญในหลวงรัชกาลที่9 300 25 ศตวรรษเนื้อดิน2องค์นะครับนอนกล้อง1องค์อยู่ในเลี่ยมสแตนเลส1องค์นะฮะ2องค์นี้เอา500นะครับ500 บาท ดูองค์เลี่ยมกล่องเลี่ยมอยู่ในกล่องเดิมสวยมาก เนื้อดินจมูกโด่ง ด้านหลังนะครับ เนื้อดิน500 บาท2องค์25 ศตวรรษ สมเด็จสุขโตวัดบวรนะครับสุขโตวัดบวร ปี17นะองค์นี้แพงนะองค์นี้แพง นะครับแพงมาก ในหลวงร9นะเป็น ดำริจัดสร้างนะครับวัดบวรปี17สมเด็จสุขโต มวลสารพระสังฆราช อุ้ย เกี่ยวกล้องซะแล้ว สมเด็จสุขโตนะครับสุขโต ปี 2517 วัดบวร นะพิธีใหญ่นะครับ มวลสารเยอะ เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท ขอบคุณครับ ปิดตามหาลาภเนื้อนวะหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมปิดตามีลาภ ตอกโค้ดนะฮะด้านหลัง เนื้อนวะโลหะ จัดสร้างไม่เยอะนะฮะ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมเอา 1,200 นะครับ 1,200 สังฆจายหลวงปู่นาควัดระฆัง เอาแค่500นะบินขอบหน่อยหนึ่ง นะบินขอบนิดหนึ่งนะ500 บาท นะ สังฆจายหลวงปู่นาควัดระฆัง ใหญ่โตนะครับพระสายหลวงปู่นาคเนี่ย ทำเล็กๆไม่ทำนะทำองค์ใหญ่ เต่าเปิดโลกนะเปิดโลกหน้าหนุ่มนิยม เต่าปูหลิวเปิดโลกหน้าหนุ่มนิยม เต่าเปิดโลกหลวงปู่หลิวหน้าหนุ่มนิยม มือใหญ่มี 2,000 แน่นอนนะเอาไป 1,500 บาทนะครับ ผิวไฟสวยๆอมม่วง 1,500 บาทเท่านั้น เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน ปี 14นะครับ วางศิลาฤกษ์ วัดบูรพาราม หลวงพ่อเงินวัดบูรพารามปี 14 400 บาท เหรียญกลมหลวงพ่อเอียนะครับเหรียญกลมหลวงพ่อเอีย รุ่งเรืองสุขปี 19นะครับ500 บาท เหรียญกนกข้างหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะฮะกนกข้าง สวยมาก700 บาทนะครับ700 บาทปี 20 700 บาท เหรียญหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิว จานเต็ม เหรียญตะกั่วนะจานในมือหลวงปู่หลิว เหรียญตะกั่วหลวงปู่หลิว500 บาทนะครับ500 บาท องค์สุดท้ายนะครับเป็น เหรียญ วัดเชิงเลนนะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกปี 15ผิวไฟนอนกล่องนะครับ 1,300 นะ 1,300 บาท นอนกล่องเดิมๆแล้วก็มีหลวงพ่ออุตมะนะครับ หลวงพ่ออุตมะเนี่ย เป็นเซตนะขายยกเลยนะครับขายยก รูปเนี่ย รูป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10กว่าบาทนะ12 บาทนะประมาณนี้นะครับ รูปหลวงพ่ออุตมะเนี่ยรูปพัดยศเนี่ย ประมาณ12 บานแล้วก็เหรียญ นะครับเหรียญ กลม เหรียญเนี่ยมี3แบบนะครับมี3แบบ ก็เหรียญเนี่ยจะประมาณสัก14-15 เหรียญได้นะ หัวใจก็มีนะครับเหรียญกลมเล็กก็มี ตีสัก10 กว่าเหรียญนะ10 กว่าเหรียญ พร้อมรูปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณ20เกิน20 องค์นะเกิน20 ชิ้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเอา700 บาทนะหลวงพ่ออุตตมะนะขึ้น นั่งหอไม่ขึ้นแล้วกันนะครับความ เก่งของท่านนะประวัติ เนี่ยเอา700 บาทหลวงพ่ออุตตมะนะครับใครสนใจก็ทักไลน์นะฮะ ID ไลน์ ACALVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ